ช่วงนี้คนเราก็จะว่างกันเยอะ ว่างก็ มักจะบอกว่าไม่รู้จะทำอะไร แต่จริงๆแล้วคนเราไม่ว่างหรอก นะไม่ว่าง ที่รู้สึกว่าว่างก็เพราะว่า ไม่มีอะไรจะทำจริงๆแล้วคนเรานี่ ช่วงที่ว่างเนี่ยควรจะทำใจให้สงบ ทำใจให้นิ่งทำใจให้เย็น แล้วก็ทำสติให้สงบด้วย คนเราที่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีคุณค่า หรือว่าไม่มีประโยชน์นี่ก็เพราะว่า สติ นะสติไม่สงบ นะก็เลยมีความคิดมาหลอกนะเขาเรียกว่าสังขารมาหลอกให้ รู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่าไม่มีราคาหรือว่าไม่มีความดีเพียงพอ ก็ความคิดนี่แหละมาหลอกตัวเรา จริงๆแล้วไม่มี อะไรที่ไม่มีค่าหรอกทุกอย่างมีค่าในตัวมันเอง เพียงแต่ว่าเรา มีโอกาส มีจังหวะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ ทำให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า คนเราถ้าเป็นคนที่ว่างมากเนี่ยเวลาวุ่นวายก็จะไม่ชอบ เวลาทุกข์ก็จะไม่ชอบเวลามีความสุขมากๆเวลาความสบายมากๆเวลาลำบากก็จะไม่ชอบ ซึ่งไอ้ตัวที่ชอบกับไม่ชอบตัวนี้แหละนะเป็นตัวทำให้เรา ใจไม่เย็นสติไม่สงบ อารมณ์ไม่ผ่อนคลาย ท่านจึงให้เราระวังไอ้ความชอบไม่ชอบของเราเอง ความชอบและไม่ชอบเนี่ยมันจะทำให้เราเสียการ มีสติหรือว่าประคองสติไม่อยู่ ฉะนั้น คนเราเวลาใจไม่สงบหรือว่าสติขาดเนี่ย ก็จะดื่มของมึนเมา ดื่ม เสพของมึนเมาซึ่งก็จะมีโทษมากกว่าเดิม ก็หมายความว่าปัญญายิ่งไม่เกิดสติก็ยิ่งหมด มีเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่า สิ่งเสพติดที่เราดื่มเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายไม่สบายไม่แข็งแรง ทำให้จิตใจไม่เข้มแข็ง ฉะนั้นเราจะทำร่างกายให้เข้มแข็งทำจิตใจให้สบายก็ต่อเมื่อเรา นะ มีสติ นะมีสติสติเนี่ยทำให้ร่างกาย นะไม่ ถูกประทุษร้าย ทำให้จิตใจไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ต่างๆ เพราะในโลกนี้มันมีของร้อนเยอะนะอารมณ์ร้อนๆเยอะอารมณ์ ความโกรธ การทะเลาะเบาะแว้ง การแย่งผลประโยชน์กัน แย่งกิเลสกันแย่งความรัก แย่งความโลภแย่งความหลง ทำไมคนเราไปแย่งกันเพราะว่า ตาบอดหูหนวก เพราะว่าไม่ได้ฟังธรรมะไม่ได้เห็นแจ้งในธรรม ก็เลยแย่งผลประโยชน์ขัดแย้งกันในการงานในความคิดเห็นต่างๆ ถ้าหากเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขสงบเย็นก็ต้องมีสติ นะก็ต้องดึงสติกลับมาถอนความพอใจและความไม่พอใจ ละความยินดียินร้ายนะคลายความชอบความชัง เพราะความคิดเนี่ยจะหลอกคนได้ง่ายที่สุดเพราะคนเรามีความเชื่ออยู่แล้ว เวลาคิดอะไรตรงกับเรา เหมือนเราหรือว่าถูกใจเราเนี่ยก็จะหลงคิดไปต่อ ท่านจึงให้เราระวังเรื่องของความคิดมากๆการมีคู่รักการมีการงานที่ต้องรับผิดชอบการมีการเงินที่ต้อง แสวงหาและใช้จ่ายและปลดหนี้สินเนี่ย ถ้าเราขาดสติเนี่ยทุกอย่างจะเป็นปัญหากับชีวิตเราหมดเลย ทุกเรื่องราวที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ย ท่านจึงให้เรา ดึงสติกลับมาอยู่กับตัว การคิดการอ่านการเขียนของเราจะได้ไม่ ผิดเพราะคนเราเนี่ยผิดพลาดกันมาเยอะแล้ว นะไม่ว่าตัดสินใจเรียนผิดหรือว่าทำงานผิดหรือว่าใช้ชีวิตผิดหรือว่ามีคู่รักที่ผิด ผิดยังไงผิดเพราะว่าหนึ่งทำให้อะไรที่ทำให้เราเสียสติเนี่ย นะมัน เป็นเพราะตัวเราเองตัดสินใจผิด คิดผิดและเข้าใจผิด จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมเรื่องกิเลสเรื่องวิบากเนี่ย เราจะสามารถสงบสติอารมณ์ได้ เพราะเราจะไม่หลงสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวหลอก เป็นคำตอบที่หลอกล่อหรือว่ามาซ้ำเติมเรา ทำให้เราผิดพลาดบ่อยครั้งหรือว่าสูญเสียมากมาย ทั้งเงินทองเข้าของเวลาและสุขภาพกายสุขภาพจิต การเราถูกสิ่งเหล่านี้หลอกลวงหลอกหลอนแล้วก็หลอกล่อให้ไขว้เขวและสับสนได้ ฉะนั้นเมื่อเรา มีชีวิตอยู่นี่ไม่ควรเอาชีวิตไปล้อเล่นกับเรื่องความรัก หรือว่าการงานเพราะการทำงานที่เป็นงานที่ทุจริตผิดกฎหมายหรือว่าการใช้ชีวิตที่ผิดศีลธรรมเนี่ย จะทำให้เกิดความยุ่งยากเดือดร้อนใจ เราก็จำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราทะเลาะกับแฟนหรือว่ามีปัญหากับแฟนแสดงว่าก็เพราะทุจริตเนี่ยพูดปดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดโกหกพูดเหลวไหลนี่แหละ หรือว่ามีความคิดอยากได้พยาบาทเบียดเบียนแล้วไม่ได้ หรือว่ามีความขัดแย้งกันในเรื่องของพฤติกรรมอันนี้แสดงว่าผิดศีลผิดธรรมตั้งแต่แรกละก็จะมีความยุ่งยากเดือดร้อนใจนี่คือโทษของการผิดศีลธรรม หรือว่าโทษของการเป็นคนเกียจคร้านเกียจคร้านการเรียนเกียจคร้านการงานเนี่ย นะความเกียจคร้านทำให้คุณธรรมอื่นๆเนี่ยพลอยเสื่อมไปด้วยเช่น การเป็นคนพูด ถูกหรือว่าทำถูกหรือว่าคิดดีเนี่ยก็จะหายไปด้วยเพราะความเกียจคร้านเนี่ยทำให้คนเรา ไปหมกมุ่นกับอบายมุขแทนไปเสพของมึนเมาแทนหรือว่าคบเพื่อนเกียจคร้านการทำงานหรือว่า เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แทน คือไม่ยอมออกเหงื่อไม่ยอมออกแรงไม่ยอมขยันในการงานในการเรียน เอาแต่ขยันแต่เที่ยวขยันแต่กินขยันแต่เล่นอันนี้มันขยันผิด เรื่องนะ ซึ่งเรื่องที่คนขยันก็ไม่ขยันไปขยันในเรื่องที่ไม่ได้ ประโยชน์หรือว่าเกิดโทษด้วยซ้ำไป ฉะนั้นก็ลองพิจารณาตัวเองอยู่เสมอเขาเรียกว่าให้พิจารณาสำรวจตัวเองว่าวันๆเนี่ย เราใช้ชีวิตเป็น กับ ความมีสติหรือว่าขาดสติ ใช้ชีวิตไปกับความเพลิดเพลินในความเป็นอยู่หรือว่า มีความสงบสุขในชีวิต เพราะทุกชีวิตเราต้องการสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต แต่มีไม่กี่คนที่มองเห็นชีวิตได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง มีแต่ว่าคำทางไปหาประสบการณ์ไปหาหนทางของชีวิตไป จริงๆแล้วทุกเรื่องราวในชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรสำเร็จรูป มีแต่เรื่องที่ต้องปรุงแต่งอยู่เสมอ แต่ว่าเราจะปรุงแต่งให้มันเกิดการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นหรือว่าเกิดประโยชน์ ก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือสติ เราต้องฝึกสติบ่อยๆการฝึกสติเนี่ยคืออย่าไปตั้งเอาเพราะการตั้งเอาในสิ่งใดในคนใดเนี่ย มันจะเสียสติได้ง่ายนะการเสียสติเนี่ยก็เพราะว่าเราไปตั้งเอาแล้วเราไปเขว ไปหมกมุ่นเกินเหตุในความผูกพันทางเหตุ เกินเหตุนี่เอง ฉะนั้นวันๆท่านจึงให้เรามีสติกันให้มากขึ้น โดยการถอนความยินดียินร้ายคลายความยินดียินร้าย ใช้ชีวิตอย่างมี ความสงบนะใช้ชีวิตอย่างมีสติ นะ เพราะคนที่มีความสงบมีสติเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ต้องหรูหราไม่ต้องอะไรมากมาย นะก็เรียกว่าไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ ไม่อย่างนั้นแล้วเราสังเกตดูคนที่หลงมากๆแต่งตัวนาน นะ เสื้อผ้าหน้าผมจะแต่งตัวนานหรือว่าจะใช้ชีวิตเนี่ย จะไปกินก็นั่งกินซะนานเล่นก็เล่นซะนานอย่างเงี้ยนั่งนานนอนนานทำนาน ก็คือหมายความว่าอะไรมันนานๆไปนี่เขาเรียกแช่มันแช่มันจมกับอารมณ์ ที่ยินดีเพลิดเพลินและอะไรอยู่ก็ร้องไห้หัวเราะ เกินไปนะเหมือนคนขาดสติที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเสียใจเสียความรู้สึกคิดมากฟุ้งซ่านก็เพราะขาดสติทั้งนั้นเลยอาการเหล่านี้เกิดจากความรักความใคร่ เกิดจากการพลัดพรากผิดหวังไม่ได้ดั่งใจถูกขัดคอขัดใจ ซึ่งคนเรามันมีตัวเลือกเยอะคนเราก็เลยฟุ้งซ่านกันมาก แต่ถ้าไม่มีใครไม่มีอะไรก็ว่าง แต่คนเรามันชอบวุ่นวายไปเอง ฉะนั้นทุกคนมีสติในการเรียนในการ ครองคู่ในการใช้ชีวิตในการงาน เพราะอะไรก็ตามถ้าขาดสติแล้วมันก็เป็นความประมาท เป็นความเสื่อมเป็นโทษเป็นทุกข์ต้องเสียใจเสียน้ำตาเสียความรู้สึกและคิดมากและฟุ้งซ่านได้ในที่สุด เพราะถ้าหากเรา สูญเสียสมาธิขาดสติความโกรธความหลง หมดปัญญาเนี่ยทำให้ชีวิตเรามืดมนได้ เพราะชีวิตของเราต้องการแสงสว่างต้องการความสงบ โดยการมีสมาธิต้องการมีสติเพื่อให้ชีวิตนั้นมองอะไรทะลุปลุกโปร่ง แต่ของเราบางครั้งเนี่ยการ ถือดีอวดดี ใช้ชีวิตอย่าง ประมาทนี่ก็จะเกิดปัญหาได้ ชีวิตไร้ปัญหาไร้ทุกข์ไร้เวรไร้กรรมไร้วิบากก็ต่อเมื่อเรามีสติเนาะ ให้มีสติดีๆกันทุกคน สงบสติสงบใจ นะแล้วก็อารมณ์ก็ให้ เย็นๆไว้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองชีวิตทุกอย่างมันจะอนิจจังอยู่แล้วแหละมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่าเราอย่าไปกลัว ว่าเราจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงจะทำยังไงกับชีวิตดีอย่างเงี้ยอย่าวิตก ให้ใจเย็นๆแล้วในทุกอย่างทุกสิ่งก็จะคลี่คลายผ่อนคลายไปเองเนาะ สุขังเสติให้ทุกคนสติ สงบสติอารมณ์ไว้ใจเย็นๆไว้ทำใจสงบ